สวัสดีค่ะอยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะนี่ค่ะทีมงานอิสระมาถึงแล้วนะคะ โอ้โห เนี่ย
ใช่ ที่ที่ตัวจุเขา ท่านปลูกกระจุเขาเท่
มากี่โมงคะเนี่ย
ห้าโมงเช้าครับ
ห้าโมงเช้า โอ้โห
แวะ
แวะ
แวะซื้อของนะครับ
โอ้ เพราะว่ามานี่บางทีบางอย่างก็แพงแพงนะ ถ้ามาจากโน่นนะบางทีมันก็ถูก ถูกกว่าที่นี่ก็มี บางทีบางอย่างก็แพงกว่าที่นี่ก็มี
ใช่
<laughs> นั่นแหละ อุ้ยอะไรเนาะนี่ฮะ โอ้โห นี่ เตรียมมา ครบเลย ข้าวด้วยอะไรด้วย ที่จะเตรียมทำโรงทานพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ โอ้ย อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
กล้วยค่ะกล้วยค่ะ
อ๋อ กล้วย
เอามาบวชชี
อ๋อ กล้วยบวชชี
มันสุกเกิน เราต้มเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ ต้ม อ๋อ
มันจะสุกเกินไป
โอ้ถ้ามานี่มันจะเละใช่ไหมคะ ต้องเอาเลยต้มมาเลย อืม แล้วมาแล้วก็ปอกเอา ปอกแล้วก็ต้มน้ำกะทิแล้วก็ โอ้ เออ ใช่ประหยัดเวลาด้วย
เดี๋ยวมันจะเละเกิน
ใช่ เออ เนี่ย เออ ดีจังเลย ทำอย่างนี้ก็ดีเนาะ ง่ายดี นะ
พัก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 อย่าไปก็เอาละพักไว้แล้ว
อืม อ๋อ อือหือ มาหืม
ปีแล้วเจอกันมา เจ้าเขาข้าวหลาม
เหรอ มาสองคันรถเลย
แพร่เหรอมาจากแพร่เลยเหรอ
อืม
แล้ว แล้วเราจำจำหนูได้ไหมที่หนูไป งานวัดที่ไปทำบุญที่วัดจำได้ใช่ไหม
นี่ไงนี่ไงที่ที่ไปด้วยกัน
ครับ
ที่ไปด้วยกันค่ะ
ปีแล้วผมก็มา ปีแล้วข้าวหลามมาเผา
อ๋อที่เผาตรงนั้นเหรอ
จำได้จำได้เอ๊ะหนูได้กินไหม หนูน่ะได้กินไหม
ได้กินมั้งนะ
ตอนดึกๆกันเนาะ
เอาปีนี้ของมันเยอะครับเอามา
อ๋อที่เผาข้าวหลามอยู่ตรงที่จังหวัดน่านน่ะ ไม่เราไปกินที่จังหวัดน่าน
ที่บ้าน
ไม่เราไปกินที่จังหวัดน่าน
อ๋อที่ผาให้กินในกลางวงลำวงนะ
ปีนี้มีลำวงสนุกมาอีกครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ปีที่แล้ว
เราจำได้อยู่ว่าเราไปกินข้าวหลามที่นู่นอร่อย
ปีนี้มีอยู่บ่ข้าวหลาม
นั่นเห็นไหม
ปีนี้ไม่ได้เอามาครับเพราะว่า
จำได้ไหมนี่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 เรามืดก็ไปนะป่ามืดเนี่ยเนี่ยลุง
ร้านมากแท้ข้าวหลามบ้านเจ้ามันแซ่บ
พอดีมันของมันเยอะครับ
ทีนี้แล้วแล้วก็มาเผาอยู่นี่ไหม
เออก็ไม่ได้กินน้
ไม่ที่นี่ก็มีตลาดนะตอนเช้าตีห้าขุดเรือคำถ้าขาดเรืออะไรก็ไปซื้อได้ตรงนี้ค่ะ ตั้งแต่หก
เที่ยงคืน
เที่ยงคืน
ยันตี
ำนี่แม่
เออ ฮะ
สาม
อ๋อตีสามตีสาม ตีสามเด้อแม่ครัวเขาเปิดตลาดตรงนี้นะ
ที่เดินทาง
ไม่รู้ว่าที่ตลาดให้พักตรงไหนยังไม่รู้ ไม่ได้คุยกับแก
ไอ้นี่เดินทางมาแต่เช้าเลย
ต้องโทรคุยต้องโทรคุยถามแกเด้อ
ตีห้า
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวไป ต้องไปหาแกที่โรงแรมอีก
อืม มาแบบ จัดเต็มเลยนะ
คืนนี้จะตีสามนะครับ
ที่เราไปกันข้ามโค้งข้ามแพนะ
ขึ้นเขาอย่างนี้เลยเนาะ
โอ้โหจัดเต็มเลย งานนี้จัดเต็มเลยยิ่งใหญ่
อ่ะเราถ้าไม่พอเราต้องเอาตัวนี้ออกให้เขาก่อน เรื่องเรื่องนั่งกินไม่เป็นไรเราออกให้เขาเลย
นะคะ
แต่เช้าเรียนเช้าเลยเหรอ
ตอนไหนคะเนี่ย
เช้าเลยใช่ไหม
อ๋อสี่โมงครึ่งสิบโมงครึ่งอ๋อ เพราะว่าทีมงานเดินทางมาไกลเขาก็
จัดเต็มมากเลย
น่าจะเอาเต็นท์มากันนะลง
พอดีแก จองโรงแรม
นี่นะคะ ของโรงทานในทีมงานของ คุณอิสระและ เอฟ ซี นะคะ ที่จะ ทำโรงทานพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็ เรา พรุ่งนี้เช้าเรามาอัปเดตอีกรอบนะคะ ตอนนี้ออกแบบว่าจัดเตรียมแบบจัดเต็มมากเลย
แม่ครัวทีมอิสระบอกว่าขอโต๊ะเพิ่มได้ไหม
ดูนะ คุมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อืม
มาจากจังหวัดน่าน
ใช่
โอ้มา
มาไกลนะ มาตั้งแต่เช้าเลยนะ
มาตั้งแต่เช้าเพิ่งถึงบอกคะ
เพิ่งถึง
กินข้าวหรือยังคะ
มาสองคันรถนะ
ค่ะกับข้าวมีนะคะ มาสองคันรถเลยบอกพี่นี่
ใช่ สองคันรถนะ อืม สวยงามมากเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อู้เราไปดูฝั่งทางโน้น ที่เพิ่งทำ ฝั่งทางโน้นนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู ฝั่งทางหางองค์ปู่เนาะ ว่ามีตัวหนังสืออะไรนะคะ อู้สวยงามมากเลยนะคะนี่ค่ะ อือหือนู่น เอฟ ซี ถ้าใครไม่ได้มานะ เสียใจนะคะ ปีนี้แบบ สวยงามมาก นี่นะคะ ดอกไม้นะคะ นี่ก็ไฟประดับ สวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห นี่ไฟแสงสี เสียงแวบๆ ใครเนาะ อ่ะ โอ้โห ตะกร้า อู้ตะกร้าสวยๆ โอ้โห ตะกร้าสวยมาก สุดยอดเลยนะคะนี่ค่ะ ตะกร้าสวยๆนะคะ จากกลุ่มแม่บ้านสรศรีแน่นอนเลยนะคะนี่ เอฟ ซี สวยงามมากเนี่ยโอ้โห นี่ อยากได้จังเลย อืม นี่นี่ อืม นี่นะคะ จัดเตรียมแล้วนะคะ ที่จะ รำพิธี ที่ เอฟ ซี มาร่วมงานแล้วก็ ที่ ครับ อ๋อ ตรงโน้นนะคะ คุณแม่ราตรีสวดใช่ไหม
สวดมนต์เสร็จแล้วค่ะ พอดีนิดก็ลงมาสัญญาณมันไม่ค่อยดีไงนิดก็เลย
อ๋อ คุณแม่ราตรีสวด ตรงนั้น อืม เราไปดูนะคะ เราไปดูก่อน อืม อยู่โน่นนะคะ คุณแม่ราตรีก็สวด ที่หน้าองค์ปู่นะคะ อ่า เรามาเสร็จพอดีนะคะ นี่ค่ะ คุณแม่ราตรีนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ